พี่ออฟครับผมขอไปอยู่กับพี่ออฟได้ไหมครับ
เฮ้ย ไม่ได้หรอกบ้านพี่ครับแคบจะตาย ไม่มีห้องให้แกอยู่หรอก
งั้นฝนล่ะ นนท์ไปอยู่ด้วยได้ไหม
ไม่ได้นะนนท์เรายังไม่ได้แต่งงานกันอะ น่าเกลียด
แล้วบ้านของน้องฟางอะ น่าจะมีพอห้องเหลืออยู่
โอ้ยจะบ้าเหรอพี่ ฉันเป็นผู้หญิง ฉันจะให้พี่มาอยู่ได้ไง
ถ้าเป็นแบบนี้นะงานแต่งเราก็ยกเลิกไปก่อนนะคะ
ตกลงตอนนี้ไม่มีใครต้องการผมเลยเหรอครับ
ก็แกไม่มีเงินแล้วไงนนท์
นั่นสิ
โหฝน ทำไมคุณรูดบัตรตั้งสามหมื่นกว่าบาทอะเดือนเนี้ย
นี่คุณจะเสียงดังทำไมเนี่ย
ก็ เงินเดือนคุณแค่สองหมื่น ทำไมคุณใช้เงินเกินตัวขนาดนี้
ฝนให้คุณช่วยจ่ายไม่ใช่คุณมาด่า นี่ตกลงจะไม่ช่วยจ่ายใช่ไหม ได้ งั้นเราเลิกกัน
เฮ้ยฝน แค่นี้ต้องถึงกับเลิกกันเลยเหรอ เราเองก็คบกันมาตั้งนาน แล้วก็จะแต่งงานกันอยู่แล้วด้วย
ก็ถ้านนท์ดูแลฝนไม่ได้แล้วเราจะแต่งงานกันทำไม
ผมก็แค่อยากให้คุณระวังเรื่องการใช้เงิน
ก็ฝนก็เป็นของฝนแบบนี้ คบได้ก็คบคบไม่ได้ก็เลิก
ก็ได้ ผมช่วยคุณจ่ายให้ก็ได้ แต่ต่อไปเนี้ยคุณต้องระวังเรื่องการใช้เงินให้มากกว่านี้หน่อยนะฝน
ค่ะ ฝนจะระวังก็แล้วกันนะคะ
ซื้ออะไรเยอะแยะเนี่ย
โหยนนท์นี่คุณมีเงินในบัญชีเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
ผมก็เก็บไว้สำหรับงานแต่งของเราไงฝน
อืม ขอบคุณนะคะ นนท์นี่น่ารักที่สุดเลยอะ
ใครมาไม่รู้เนาะ เอ้าพี่ออฟ โอ้โห มาได้ไงเนี่ยพี่ มาคุยกันในบ้านดีกว่าครับมา มีอะไรหรือเปล่าพี่
พี่แย่แล้วนนท์ นนท์ต้องช่วยพี่นะถ้านนท์ไม่ช่วยพี่ตายแน่ๆเลย
ใครมาเหรอคะนนท์ พี่ออฟนั่นเอง สวัสดีค่ะ
ฝน ขอน้ำเย็นๆให้พี่ออฟสักแก้วดิ นั่งก่อนครับพี่ออฟ
พี่ไม่รู้ว่าแฟนแกอยู่ด้วยงั้นพี่กลับก่อนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ มีอะไรก็พูดมาเหอะ ฝนเขาไม่ว่าหรอก
คือพี่ตกงานอะแต่ยังต้องผ่อนรถอยู่ นนท์นนท์ช่วยพี่ผ่อนรถได้ไหมจนกว่าพี่จะหางานใหม่ได้อะ คงไม่นานหรอกนะ
นึกว่าเรื่องอะไร เรื่องแค่นี้เอง ได้สิพี่
ไม่ได้ค่ะ พี่ออฟอายุมากกว่านนท์ตั้งหลายปี พี่ไม่มีปัญญาดูแลตัวเองเหรอคะ แก่จะตายอยู่แล้ว ยังจะมาเบียดเบียนน้องอีก
เดี๋ยวผมขอลองคุยกับแฟนก่อนนะพี่ ฝน
ฝนรู้ว่าคุณอยากช่วยพี่ออฟ แต่ฝนขอเตือนไว้เลยนะคะ ว่าถ้าคุณให้เงินพี่ออฟไปอ่ะ คุณไม่มีทางได้คืนหรอก
ถ้าคุณไม่ชอบ ผมก็ไม่ทำ
ถ้าคุณอยากช่วยพี่ออฟก็ช่วยไป แต่คุณต้องช่วยน้องสาวของฝนด้วย
ช่วยน้องสาวของฝน เรื่องอะไรอ่ะ
คุณต้องช่วยผ่อนบ้านให้ฟางแทนฝน คุณให้พี่ออฟเท่าไหร่ คุณก็ต้องให้ฟางเท่านั้น ตกลงตามนี้นะคะ พี่ออฟให้ฝนเข้าก่อน
เอ้ยอะไรเล่า ไม่ได้ฝน
พี่ออฟ
อะไรเอ้ย
นนท์คะ ไหนบอกว่าจะโอนเงินค่าบ้านฟางให้ฝนไงคะ
แล้วเงินพี่ล่ะนนท์ค่าผ่อนรถอ่ะแกยังไม่โอนให้พี่เลยนะ
ทำไมนนท์รับปากแล้วไม่ทำตามที่พูดล่ะคะ
ต่อไปนี้ผมคงดูแลใครไม่ได้อีกแล้วล่ะครับ
ทำไมอ่ะ แกหมายความว่าไงนนท์
ผมเพิ่งโดนไล่ออกเมื่อวานนี้เองครับ
ตกงาน ตกงานแล้วจะมาอยู่บ้านเฉยๆทำไมอ่ะทำไมไม่ออกไปหางานทำ
คุณเองก็ดีแต่ว่าคนอื่นบ้านตัวเองทำไมไม่เอาเงินตัวเองผ่อนล่ะมาเอาเงินน้องชายผมผ่อนทำไม
เงินพี่นนท์ไม่ใช่เงินพี่ออฟพี่ออฟอย่ายุ่ง
เงินนนท์ก็ไม่ใช่เงินคุณกับน้องสาวคุณเหมือนกันแหละ
โอ๊ยหยุดสักทีได้ไหม ผมเองก็มีหนี้เหมือนกัน ตอนนี้เงินในบัญชีของผมผมก็ต้องไปจ่ายธนาคารทั้งหมด บ้านหลังนี้ก็เหมือนกัน ไม่รู้ว่าอีกกี่วันธนาคารจะมายึด พี่ออฟครับผมขอไปอยู่กับพี่ออฟได้ไหมครับ
เฮ้ย ไม่ได้หรอกบ้านพี่ครับแคบจะตาย ไม่มีห้องให้แกอยู่หรอก
งั้นฝนล่ะ นนท์ไปอยู่ด้วยได้ไหม
ไม่ได้นะนนท์เรายังไม่ได้แต่งงานกันอ่ะ น่าเกลียด
แล้วบ้านของน้องฟางอะ น่าจะมีพอห้องเหลืออยู่
โอ้ยจะบ้าเหรอพี่ ฉันเป็นผู้หญิง ฉันจะให้พี่มาอยู่ได้ไง
ถ้าเป็นแบบนี้นะงานแต่งเราก็ยกเลิกไปก่อนนะคะ
ตกลงตอนนี้ไม่มีใครต้องการผมเลยเหรอครับ
ก็แกไม่มีเงินแล้วไงไอ้นนท์
นั่นสิ
นั่นสิ
<laughs> โอ้ยขำเว้ยดูโอ้เครียดแต่ละคน <laughs>
เฮ้ย นี่แกเป็นบ้าไปแล้วหรือไงวะไอ้นนท์
ใช่พี่ผมเป็นบ้าแล้วผมก็เป็นบ้ามาตั้งนานแล้วด้วย ไม่ใช่แค่บ้าอย่างเดียวด้วยนะ ทั้งบ้าแล้วก็ทั้งโง่ ยอมให้คนอื่นอะมาสูบเลือดสูบเนื้อของผมแบบนี้ไง
เต็มที่เลยนะฟางแฟนพี่เขาเงินเยอะสั่งได้เต็มที่เลยจ้ะ
จ้ะ
<laughs> อืมนี่พี่สั่งกระเป๋าคอลเลกชันใหม่มาเดี๋ยววันหลังจะเอามาให้ดู
อุ้ยจริงเหรอ
สักใบไหมเดี๋ยวพี่สั่งให้ อืมจะน้อยหน้าได้ยังไงล่ะจ๊ะ
อือหือ
เอาสวยๆสักใบ
หุย นี่นาฬิกาใหม่ด้วยใช่ไหม
อืมแน่นอนสิจ๊ะเพิ่งถอยมาใหม่
อือหือ ไม่ต้องใช้เงินตัวเองนี่ดีเลยเนาะ
สบายจังชอบมันฟินอย่างนี้แหละ
ไอ้นนท์มันรวย ทำงานได้เงินตั้งเยอะไม่ต้องไปเกรงใจมันหรอก <laughs> งั้นตกลงตามนี้คุณเก็บกระเป๋าได้เลยเดี๋ยวเราจะไปทะเลกัน
ที่ผ่านมา ผมประหยัดแทบตาย ทุกคนเอาเงินผมไปใช้กันอย่างมีความสุข แต่พอมาวันนี้ผมลำบาก กลับไม่มีใครช่วยเหลือผมได้เลยสักคน
แกไม่มีเงินแล้วจะมาเกาะฉันเนี่ยแกไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรอวะไอ้นนท์
คุณเป็นผู้ชายก็ต้องดูแลผู้หญิง แล้วตอนนี้คุณดูแลใครไม่ได้ เพราะคุณไม่มีเงิน คุณผิดเองอะจะไปโทษคนอื่นได้ไง
พี่ออฟ พี่บอกว่าคนที่ไม่มีเงินมาเกาะคนอื่นเรียกว่าเห็นแก่ตัว ถ้าอย่างนั้นถ้าผมมีเงินขึ้นมาอีกครั้ง พี่อย่ามาเกาะผมก็แล้วกัน
เออ
ส่วนคุณฝน ถ้าคุณบอกว่าผมดูแลคุณไม่ได้แล้วคุณจะเลิก งั้นคุณก็เลิกกับผมไปเถอะ
ได้ งั้นไปกันเถอะพวกเรา เหม็นกลิ่นคนจน
เดี๋ยว ที่ผมบอกว่าผมถูกไล่ออกอะ ผมล้อเล่น
อะไรนะ
ผมไม่ได้ตกงาน ผมยังมีเงินอยู่เต็มบัญชี ที่ผมทำทั้งหมดเนี้ย เพราะว่าอยากจะลองใจทุกคนเท่านั้นเอง
คุณทำเกินไปแล้วนะนนท์
แกหัดเป็นคนโกหกแต่เมื่อไหร่วะไอ้นนท์
ผมไม่ได้จำเป็นต้องแคร์ใครอีก เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ทุกคนก็ใช้เงินของผมกันอย่างมีความสุขผมยอมเป็นธนาคารให้กับทุกคน ต่อไปนี้ ผมจะใช้เงินที่ผมหามาเองทุกบาททุกสตางค์ด้วยความยากลำบาก เพื่อตัวผมเอง ไม่ต้องเผื่อใครอีกแล้ว นน
นนท์
นู่นประตู เชิญทุกคนออกไปจากบ้านของผมและไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก เพราะที่นี่ไม่มีคนต้อนรับคุณอีกแล้ว ลาก่อน
ขอบคุณนะจ๊ะ ยามการสุดหล่อที่มาช่วยทุกวันเลย
<laughs> ยินดีมากครับคุณแม่บ้านฟ้าสุดสวย เออมีอะไรจะบอก
อะไรเหรอ
เอาหูมา
เฮ้ย การ เดี๋ยวก็มีคนมาเห็นหรอก
ไม่มีใครเห็นหรอกนี่มันยังเช้าอยู่เลย ทำไมวันนี้พนักงานมาเช้าจังอะเดี๋ยวกันไปดูก่อนนะ สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ก็มีสิ มาช่วยฉันยกด้วย ไอ้กัน
ไอ้นนท์เฮ้ย
แกจะมากอดฉันทำไมวะ ตัวแกมีแต่เหงื่อ เดี๋ยวเสื้อผ้าฉันก็เหม็นเหงื่อหมดอ่ะ
โทษทีโทษที ฉันตื่นเต้นที่ได้เจอแกอะนี่เราไม่ได้เจอกันมาสามปีแล้วมั้งเนี่ย แล้วแกเรียนจบแล้วเหรอ
ก็เออดิ แล้วตอนนี้ก็มาทำงานที่นี่ด้วย
เฮ้ยงั้นก็ดีเลยอะดิ จะได้เจอหน้ากันทุกวันแล้วก็กินข้าวด้วยกันแบบตอนมหาลัยอ่ะ ฉันโคตรคิดถึงอะไรแบบนี้เลยนะเว้ย
ใครมาเหรอการทำไมคุยนานจัง นนท์เฮ้ยนนท์ คิดถึงจังเลยอ่ะแกสบายดีไหม
นนท์จะมาทำงานที่เดียวกับเราฟ้า
นี่อย่าบอกนะ ว่าฟ้าก็ทำงานที่นี่ด้วย
อืม ฉันทำงานเป็นแม่บ้านที่นี่อ่ะตั้งแต่ฉันลาออกจากมหาลัย ฉันกับการเราสองคนก็คบกัน ก็เลยชวนกันมาสมัครงานที่นี่อ่ะ
<laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า แต่จะว่าไป ก็เหมาะสมกันดีนะ แม่บ้าน ได้กับยาม ได้แค่นี้ก็ดีแล้วเนอะ คนไม่มีวุฒิการศึกษา ทำงานตลาดล่างแบบนี้แหละ เอ้าจะมัวมองทำไมไว้กันแกช่วยฉันขนของสิวะ ส่วนฟ้าไปชงกาแฟให้ฉันด้วย
นี่จ้า กาแฟได้แล้วจ้ะนนท์
เดี๋ยวสิฟ้า
มีอะไรเหรอนนท์
ต่อไปเนี้ย แกควรจะเรียกฉันว่าคุณนนท์ ห้ามเรียกว่านนท์เฉยๆแล้วจะพูดจาอะไรอ่ะก็ให้มันมีหางเสียงด้วย
ทำไมฉันต้องเรียกแกว่าคุณนนท์ด้วยอ่ะก็ตอนสมัยเรียนฉันเรียกแกว่านนท์ตลอดเลยนะ
ก็ตอนนี้ฉันตำแหน่งทำงานสูงกว่าแกไง แกเป็นแค่แม่บ้าน แล้วก็ฝากไปบอกไอ้กันด้วยนะ ว่าให้เรียกฉันว่าคุณนนท์เข้าใจไหม
ค่ะได้ค่ะคุณนนท์
เอ้า มัวยืนบื้ออยู่ทำไมไปสินางแม่บ้าน
คุณนนท์เริ่มงานวันนี้ได้เลยนะครับส่วนรายละเอียดงานตารางงานทั้งหมดผมลงไว้ให้ในนี้แล้ว ถ้าคุณนนท์สงสัยอะไรไม่เข้าใจอะไรหรือคำนวณอะไรไม่ได้ก็
โอ้ยคุณครับไม่ต้องอธิบายละเอียดขนาดนั้นหรอกครับงานแค่นี้ผมทำเองได้ทำตัวเป็นพี่เลี้ยงฝึกหัดอยู่นั่นแหละ เอ้ายายฟางแกก็ทำงานที่บริษัทนี้เหมือนกันเนาะโคตรบังเอิญเลยว่า
ใช่ ฉันก็ทำงานที่นี่
คุณน่ะออกไปได้แล้วงานแค่นี้ผมทำเองได้ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกผมจะคุยกับเพื่อน เออเดี๋ยวเดี๋ยว ปกติเจ้าของบริษัทเขาเข้าบริษัทวันไหนอะ
ก็ไม่มีกำหนดวันแน่นอนครับ ถ้าเขาอยากจะมาเขาก็มาเอง
ไม่มีกำหนดวันแล้วกูจะประจบยังไงวะเนี่ย เออยายฟางแกรู้ไหมไอ้การกับนางฟ้ามันก็ทำงานที่นี่เหมือนกันนะเว้ย ไอ้การน่ะเป็นยามส่วนนางฟ้าเป็นแม่บ้าน
จริงเหรอ แต่ว่าเขาสองคนก็น่าสงสารนะนนท์เป็นคนเก่งแท้ๆ แต่ก็ไม่ได้เรียนต่อ
<laughs> สงสารมันทำไมวะ แถมมันยังได้กันเองด้วยนะเว้ยพวกไม่มีใครเอาอ่ะก็เลยเอากันเอง <laughs> ไม่ขำหรอวะ <laughs> โอ้ยเจ็บท้อง <laughs>
อืมพักเที่ยงสักทีได้เวลากินข้าวแล้ว อืมนี่ขนาดทำตั้งแต่เช้านี่ยังหอมอยู่เลยเนี่ย
หืมพูดเวอร์เกินไปละกัน
ไม่เกินไปหรอก ต้องชมไว้ก่อนถ้าไม่ชมเดี๋ยวไม่มีคนทำกับข้าวให้กิน หอมจังเลย สุดยอดแม่บ้าน
เฮ้ยนางแม่บ้าน
มีอะไรเหรอนนท์ เอ่อ มีอะไรเหรอคะคุณนนท์
ตามฉันไปออฟฟิศเดี๋ยวนี้
เออ แต่ฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ
เป็นแค่แม่บ้านอ่ะ อย่ามาขัดคำสั่ง ข้าวอ่ะ ถ้ายังไม่ได้กินก็ไม่ต้องกิน ส่วนแกไอ้กัน ออกไปซื้อกาแฟให้ฉันด้วย
นนท์ แกทำแบบนี้กับพวกฉันไม่เกินไปหน่อยเหรอวะ
แกอย่ามาขึ้นเสียงใส่ฉันนะเว้ยไอ้กัน กูเป็นพนักงานกูมีสิทธิ์ ที่บริษัทอื่นเขาก็ทำกันอ่ะ
แต่พวกฉันอยู่บริษัทนี้มาเกือบสามปีก็ยังไม่เคยมีใครมารบกวนเวลาพักพวกเรานะเว้ย
ถ้าไม่เคยก็เคยซะสิ อาชีพยามกับแม่บ้าน มันไม่จำเป็นต้องให้เกียรตินะเว้ย แล้วก็รีบตามไปนะ นางแม่บ้าน
มีอะไรเหรอคะคุณนนท์
คำนวณตัวเลขทั้งหมดในแฟ้มนี้ให้หน่อย แล้วก็ให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมงนะ
แต่ว่า
แต่อะไรแกเก่งเลขไม่ใช่เหรอ อ๋อหรือว่าไม่ได้ใช้สมองนานเลยโง่ไปละ
ได้ค่ะ งั้นคุณนนท์ลุกให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะได้นั่งทำให้
แล้วใครบอกว่าฉันจะให้แกนั่งทำงานในโต๊ะฉันน่ะนู่นเอาไปทำข้างนอกนู่นอ๋อแต่ถ้าอยากทำในเนี้ย ได้นะพื้นว่างอ่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฟ้าเอางานออกไปทำข้างนอกก็ได้ค่ะ
ฟ้า เดี๋ยวเธอเอางานฉันไปทำด้วยนะ ให้เสร็จในครึ่งชั่วโมง
ได้ค่ะ
เฮ้ยยายฟาง ฉันใช้มันก่อนนะเว้ยมันต้องทำให้ฉันก่อนส่วนแกต่อคิวดิวะ
ไม่ต้องต่อคิวหรอก ฟ้าเก่งอยู่แล้ว ใช่ไหมฟ้า
ค่ะ เดี๋ยวฟ้าทำให้ค่ะคุณฟาง
เฮ้ยคนเก่งเว้ย เฮ้ยไอ้กัน รีบๆเอามาให้ฉันสิวะ
เจ็ดสิบบาทครับคุณนนท์
<laughs> เงินแค่เจ็ดสิบบาทแกยังจะเอาของฉันอีกเหรอวะ เออ แล้วถ้าเกิดว่าฉันไม่ให้เนี่ย เป็นไรเปล่าวะ <laughs> เอางงงงทำหน้างงเป็นหมาเลยเว้ยโอ้ยยังไม่ได้กินข้าวกลางวันไม่ใช่เหรอไปกินดิ
ไม่ทันแล้วครับมันเลยเวลาพักเที่ยงแล้ว
<laughs> โอ้ยแกงไอ้พวกนี้สนุกจริงๆเลยเว้ยจริงไหมฟาง
กัน
ขอโทษครับคุณฟางเดี๋ยวผมจะรีบไปทำงานเดี๋ยวนี้ครับ
เดี๋ยว เธอยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็เธอด้วยยายฟ้า หยุดทำงานแล้วก็เอาข้าวไปกินก่อน
เอ่อไม่ได้หรอกค่ะ เดี๋ยวฟ้าทำงานให้คุณฟางกับคุณนนท์ไม่ทันนะคะ
เธอจะเชื่อฉันที่เป็นเจ้านายหรือว่าเชื่อนนท์ แล้วก็พวกเธอไม่ต้องเรียกฉันว่าคุณแล้ว เพราะว่าเราอะเป็นเพื่อนกัน
แต่ว่า ตอนนี้เธอเป็นเจ้าของบริษัท แล้วพวกฉันก็เป็นแค่ยามกับแม่บ้านนะ
และอีกอย่างตอนสมัยเรียนพวกเราก็ไม่ได้สนิทกัน พวกเราเลยต้องให้เกียรติเธออะ
แล้ว ทำไมวันนี้เธอถึงมาบริษัท ทั้งๆที่ปกติเธอแทบไม่มาเลย
เฮ้ยนางฟ้าแกกล้าทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงวะ เป็นแค่แม่บ้านนะ
ฉันเป็นคนสั่งให้ฟ้าทำเองอะ มีอะไรหรือเปล่านนท์
ยายฟาง แกมีสิทธิ์อะไรมาสั่งให้มันทำแบบนี้กับฉันอะ
ก็สิทธิ์ของการเป็นเจ้าของบริษัทนี้ไง ฉันรับนายเข้าทำงานเพราะคิดว่านายจะเปลี่ยนตัวเองได้ แต่ไม่เลย นายชอบพูดเหยียดคนอื่นดูถูกคนอื่นเห็นแก่ตัว แบบเนี้ย คงเป็นสันดานไปแล้วสินะ
นี่มึงด่ากูเหรอฮะอีฟางได้
นนท์
มึงมาห้ามกูทำไมมึงเป็นแค่ยามกระจอกอะ
เลิกดูถูกคนอื่นสักทีเถอะนนท์
มึงก็อีกคนไม่ต้องมาสอนกูเป็นแค่แม่บ้านแค่ขี้ข้า
นนท์ คนแบบแกไปทำงานที่ไหนก็ไม่เจริญหรอก ออกไปจากที่นี่ซะ บริษัทฉันไม่ต้อนรับ
โอ้โห นี่มึงคิดว่ากูอยากอยู่ที่นี่นักเหรอบริษัทมึงอะโคตรกระจอกมีแต่คนต่ำๆกูไม่อยากอยู่ที่นี่หรอกเว้ย
คนสันดานแบบแกชาตินี้จะหางานทำได้หรือเปล่า
โถ่เว้ย
ฉันจะหารปภแล้วก็แม่บ้านคนใหม่ ฟ้า เธอเตรียมตัวมาเป็นพนักงานบัญชีที่นี่ได้เลย ฉันไม่อยากให้คนเก่งๆแบบเธอต้องสูญเปล่า ส่วนเธอกัน เธอมาทำฝ่ายธุรการ เริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลย เจอกันนะ
เย้
ดีใจที่สุดเลยอะกัน
ดีใจด้วยเหมือนกันนะ